สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่คือวันพีชเนี่ยมันจะมีโอกาสหรือไม่ที่สมบัติลับที่คนนั้นกำลังตามหากันนะฮะความจริงแล้วสมบัติลับวันพีชอาจจะเป็นพลังอะไรบางอย่างที่มันเป็นพลังที่แท้จริงของลูฟี่ในฐานะจอยบอยจนมันทำให้เขานั้นมีพลังที่สามารถต่อกรกับรัฐบาลโลกได้นั่นเองนะฮะ โดยในเรื่องของวันพีชที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเราก็จะถูกหลอกกันมานะว่าความสามารถผลปีศาจลูฟี่เนี่ยมันคือผลโกมุโกมุหรือผลยางยืดจนมันทำให้เราคิดไปกันนะว่าความสามารถของลูฟี่เนี่ยมันคือความสามารถของยางที่ไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเมื่อเนื้อเรื่องนั้นดำเนินต่อมาเรื่อยๆก็จะเห็นนะว่าลูฟี่ที่เป็นตัวเอกของเรื่องนั้นเริ่มมีเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่แล้วก็เกียร์ห้าจนในที่สุดเนี่ยมันก็ได้มีการเปิดเผยชัดเจนนะว่าความสามารถผลปีศาจลูฟี่มันคือความสามารถของเทพดวงอาทิตย์นิกะที่เขานั้นมีร่างกายเป็นยางเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยลูฟี่เนี่ยก็จะมีความสามารถที่มากขึ้นและที่สำคัญที่สุดเลยคือลูฟี่นะฮะเขาคือผู้ที่ใช้พลังผลปีศาจในตำนานมาตลอดและนั่นมันก็ทำให้เราเห็นนะว่าจริงๆแล้วลูฟี่เนี่ยเขานั้นก็จะเป็นตัวเอกที่มีความสามารถพิเศษเหมือนกันนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามองย้อนกลับไปที่การ์ตูนเรื่องอื่นที่เป็นโชเนนจัมป์เนี่ยตัวเอกแต่ละตัวนั้นก็จะมีชาติกำเนิดมีความสามารถที่พิเศษที่ตัวละครอื่นนั้นไม่มีกันนะฮะดูอย่างลูฟี่ในตอนนี้ก็มีฮาคิราชันแถมยังมีความสามารถของฮาคิระดับสูงและไหนจะยังมีความสามารถของผลปีศาจในตำนานเทพแห่งดวงอาทิตย์นิกาแล้วก็ยังมีเรื่องราวที่บอกนะว่าลูฟี่เนี่ยคือจอยบอยที่กลับมามันก็เลยทำให้น่าคิดนะฮะว่าการไปราฟเทลของลูฟี่แล้วก็เจอสมบัติลับวันพีชเนี่ยมันจะทำให้ลูฟี่เนี่ยเก่งขึ้นแล้วก็มีความสามารถที่มากขึ้นหรือไม่ เพราะว่าด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวการเชื่อมโยงนะฮะของการเดินทางของโรเจอร์แล้วก็ลูฟี่นะว่าในการเดินทางของโรเจอร์ในตอนนั้นเขานั้นก็ได้ถามมาดามโชลี่เกี่ยวกับอาวุธโบราณและแถมในตอนที่โรเจอร์นั้นไปราฟเทลแล้วก็เจอวันพีชในตอนนั้นโรเจอร์นั้นก็ได้หัวเราะออกมาแล้วก็บอกนะว่าเขานั้นอยากที่จะเกิดในยุคสมัยเดียวกับจอยบอยแล้วก็คำพูดของเลลี่ที่บอกนะว่าพวกเขาเนี่ยไปไวเกินไปมันก็เลยทำให้น่าคิดนะว่าวันพีชเนี่ยมันมีช่วงเวลาที่กำหนดแล้วก็มันนะฮะคือสิ่งที่มีไว้เพื่อจอยบอยที่กลับมาหรือเปล่าเพราะว่าขนาดพวกโรเจอร์ที่ได้เจอวันพีชและได้ชื่อว่าเป็นราชาโจรสลัดนั้นก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้นะฮะเรื่องราวพวกนี้ก็เลยยิ่งทำให้น่าคิดนะว่าการตามหาสมบัติลับวันพีชมันคือเรื่องราวของลูฟี่ในฐานะจอยบอยที่เขานั้นจะต้องตามหาวันพีชเพื่อเป้าหมายอะไรสักอย่างหรือไม่ โดยที่ในตอนนี้ก็จะมีเบาะแสสำคัญนะฮะที่ผมได้พูดไปหลายครั้งเกี่ยวกับเรื่องราวของหนวดขาวเพราะว่าหนวดขาวนั้นก็ได้พูดเอาไว้ชัดเจนนะว่าวันพีชนั้นมีอยู่จริงและก็วันใดที่มีคนเจอวันพีชขึ้นมาเนี่ยในตอนนั้นรัฐบาลโลกนั้นก็ต้องเจอเข้าศึกใหญ่ และการที่ลูฟี่ที่เป็นจอยบอยที่กลับมาในตอนนั้นถ้าเกิดว่าเขานั้นเจอวันพีชเรื่องราวที่นั่นเนี่ยมันก็น่าจะเป็นการบอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวของอาณาจักรโบราณนะฮะและยิ่งไปกว่านั้นสถานที่แห่งนั้นมันก็น่าจะมีพลังอะไรบางอย่างที่ทำให้ลูฟี่สามารถต่อกรกับรัฐบาลโลกได้นะฮะ เพราะว่าจู่ๆการที่จะไปต่อสู้กับรัฐบาลโลกเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เรื่องราวอะไรที่ง่ายได้ขนาดนั้นแถมวันพีชเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของอาวุธโบราณที่ในตอนนี้นั้นได้มีการเปิดเผยมาแล้วนะว่าเชราชีเธอนั้นคือโพไซดอนส่วนพูตันเนี่ยมันก็หลับไหลอยู่ที่ข้างใต้ของประเทศวาโนะแต่ว่าจนถึงเนื้อเรื่องในตอนนี้เนี่ยมันกลับยังไม่มีเรื่องราวของอาวุธโบราณยูเรนัสเลยนะฮะเรื่องราวพวกนี้ก็เลยทำให้น่าคิดนะว่ายูเรนัสตกลงแล้วว่ามันคืออะไรแล้วอยู่ที่ไหนทำไมจนถึงตอนนี้ไม่มีข้อมูลฮะหรือว่าบันทึกอะไรสักอย่างที่ได้มีการพูดถึงยูเรนัส และการที่เนื้อเรื่องในปัจจุบันนี้เนี่ยได้มีการบอกนะว่าพลูตันนั่นคืออาวุธที่มีพลังทำลายล้างสูงมากส่วนโพไซดอนก็คือชิราโอชิที่สามารถควบคุมเจ้าทะเลได้ใช่ไหมฮะมันก็เลยทำให้เราได้เห็นว่าอาวุธโบราณเนี่ยมันมีทั้งอาวุธจริงๆแล้วก็สิ่งมีชีวิตผมก็เลยมองกลับไปนะว่าจะมีโอกาสหรือไม่ที่อาวุธโบราณชิ้นที่สามยูเรนัสเนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องกับผลปีศาจในตำนานเทพแห่งดวงอาทิตย์นิกาที่เป็นพลังลูฟี่นะฮะ เพราะว่ามันก็จะน่าแปลกนะว่าทำไมห้าผู้เฒ่าและรัฐบาลโลกเนี่ยพวกเขาถึงได้อยากได้ผลปีศาจผลนี้ขนาดนั้นแล้วก็ที่สำคัญเลยผลปีศาจของลูฟี่เนี่ยการที่ผลปีศาจผลนี้ถูกเรียกว่าผลปีศาจในตำนานนะฮะและมันก็ยังทำให้ลูฟี่ในการเป็นจอยบอยที่กลับมาเนี่ยเรื่องราวพวกนี้ก็อาจจะเป็นการเชื่อมโยงไปสู่วันพีชที่ว่าเมื่อลูฟี่ไปยังราฟเทลแล้วก็เจอวันพีชเนี่ยในตอนนั้นก็อาจจะได้มีการเปิดเผยขึ้นมาก็ได้นะว่าความจริงแล้วอาวุธโบราณยูเรนัสเนี่ยมันอาจจะเป็นพลังที่แท้จริงของลูฟี่และผลปีศาจของเขาเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นเรื่องราวนั้นก็จะลงล็อกกันนะฮะว่าทำไมเมื่อลูฟี่ในเจอวันพีชเนี่ยรัฐบาลโลกถึงต้องเจอสงครามใหญ่เพราะว่าถ้าเกิดเรื่องราวเป็นไปตามนี้นั่นก็หมายความว่าในตอนนั้นอาวุธโบราณทั้งสามชิ้นนั้นก็จะปรากฏขึ้นและเรื่องราวทั้งหมดของโลกใบนี้ก็จะได้มีการเปิดเผยออกมานะฮะจนมันทำให้ในตอนนั้นกองทัพของฝ่ายลูฟี่เนี่ยมีทั้งพันธมิตรและก็อาวุธโบราณจะทำให้พวกเขาสามารถต่อกรกับรัฐบาลโลกได้แล้วในตอนนั้นนั่นเอง โอเคและเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้นี่ก็จะมีประมาณนี้นะฮะและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ